ส่งเอ็ครับต้องถึงบนี้นะครับได้ครับหูข<ฮ>ั้าสุดวราส่งครับค่ะเฮ้ยต้องไปถึงใบนี้นะครับถึงบนี้นะครับเบานี่สั่งมาเช้าตอนนี้ได้แล้วเหรอ โหพี่รักเขียนบารเลขทีผิดอีกแล้วแต่พี่ก็ยังมาส่งถูกเอคิดจะโทรถามหน่อยเหรอโทรทาไมล่ะครับมาส่งบอยรู้อยู่แล้วแม่นยํากว่าใครกับความไวที่คุณเคยปลายสนีไทยวางใจถึงไวส่งให้ถึงมือ